สวัสดีครับแฟนเพจ YouTube บ้านหวย Channel นะครับ นะครับ เรามาพบกัน ในหวยรัฐบาลอีกครั้งนะครับ นะครับ วันนี้นะวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ หลังจากเลื่อนมาสองงวดนะครับหวยรัฐบาล หนึ่ง เมษายนมาสองพฤษภาออกไม่ได้ก็เลื่อนมา สิบหก พฤษภาคมนะครับ คราวนี้ออกแน่นอนแล้วครับ ไม่รอพวกลอตเตอรี่แล้ว นะครับ สาเหตุที่เลื่อนก็เพราะว่า <coughs> ลอตเตอรี่เขาขายไม่ออกนะ เพราะว่าเขาไม่ให้ออกจากบ้านนะก็เลยไม่มีคนซื้อ คนขายก็ออกไม่ได้ ตอนนี้เราก็มาเข้าสู่โหมดของหวยรัฐบาลนะครับสิบห้าวันออกครั้งนะครับ ผมเรียนให้ทราบอีกครั้งว่าหวยรัฐบาลเนี่ยเรามีสูตรดีๆเยอะนะฮะทำมานานนะครับ แล้วก็ในขณะที่หยุดไปเนี่ยคนก็ หันไปเล่นหวยหุ้น นะครับซึ่งมีหุ้นต่างประเทศเยอะแยะตั้งแต่ฮั่งเส็งหุ้นจีนหุ้นไต้หวันหุ้น แล้วก็ยังมีหวยฮานอยแต่หวยฮานอยก็หยุดไปนะฮะก็มาเปิดมาเปิด เริ่มเปิดเมื่อวันที่ยี่สิบสามแต่ในขณะที่หวยฮานอยหยุดไปก็จะมีฮานอยฮานอยมาอีกหลายนอยนะฮะซึ่ง <laughs> เขาเล่นในเว็บไซต์ตอนนี้ก็เข้าสู่โหมดหวยไทยนะฮะก็คิดว่าไม่รู้จะ คนจะตื่นเต้นกันอีกไหมหรือว่ามันเซ็งๆไปแล้วนะครับเพราะว่า ก็คนทุกคนก็หันไปเล่นหวยหวยหวยหุ้นหวยฮานอยกันหมดแล้วนะฮะ แล้วมันมีทุกวันนะครับก็สามารถแก้ตัวได้เร็วนะครับเสียก็แก้ตัวได้เร็ว เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าสู่โหมดหวยรัฐบาลนี่ก็คงจะ ไม่ค่อยตื่นเต้นกันเท่าไหร่นะครับ โอเคครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดทบทวนหวยรัฐบาลใหม่นะฮะเรามาพูดถึง เลขท้ายสามตัวบนกันดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นอะไรที่คนจ่ายเยอะนะฮะแล้วก็ ทุกคนก็อยากจะถูกหวยกันนะครับใครที่ได้ ห้าพัน มาก็ <laughs> เก็บเอาไว้ซื้อหวยไว้ใช้จ่ายนะครับ ผมไม่มีสิทธิ์ได้กับเขาละฮะ เอ่อวันนี้จะให้ดูระบบคู่คี่หนึ่งร้อยสิบหน่วยนะครับ ระบบคู่คี่หนึ่งร้อยสิบหน่วยหมายความว่าในสามตัวบนท้ายรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันจะบ่งบอกว่ามันจะมีเลขคู่หรือเลขคี่นะฮะ ปนอยู่ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามันมีเลขอย่างงวดที่หนึ่งนะฮะหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าหมายความว่ามันจะมีเลขคี่ปนแน่นอนนะครับกลค่อนข้างแน่นะตามสูตรนะครับ เราก็ตัดคู่คู่คู่ทิ้งไปนะฮะศูนย์ สอง สี่ หก แปด ทิ้งไปได้ก็มามาดูว่ามันต้องมีเลขคี่แต่มันจะเป็นเลขคี่ทั้งหมดหรือเลขคี่ทั้งสองสองตัวหรือตัวเดียวก็แล้วแต่มันต้องมีนะฮะ มาดูงวดที่หนึ่งในปีห้าแปดนะผมจะให้ดูย้อนหลังห้าปีครั้งนะครับ สูตรชุดนี้คู่คี่หนึ่งร้อยสิบหน่วยบนยังไม่ผิดเลยนะครับห้าปีเข้าปีที่หกนะฮะเดือนสองพันห้าร้อยหกสิบสามอันนี้คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผมจะให้ดูคร่าวๆนะฮะ เขียวแดงน้ำเงินนะครับ เอ่อไม่ใช่เขียวนะฮะ ส้มแดงน้ำเงินส้มก็เป็นหลักร้อยนะอย่างเช่นสามเนี่ยแดงก็เป็นหลักสิบหน่วยหน่วย น้ำเงินก็เป็นหลักสิบนะครับเนี่ยนะ มันไม่มีผิดเลยนะอันนี้นี่ปีห้าเก้านะครับผมจะให้ดูรวบรัดนะฮะ อ่า ปีหกศูนย์นะครับ จากงวดสี่สิบเก้ามาแล้วครับ ถึงเจ็ดสิบสอง ไม่ผิดเลยนะฮะ ปีหกหนึ่ง ทางงวดเจ็ดสิบสามนะครับถึงเก้าสิบหก ไม่มีตำหนิเลยไม่ผิดเลยนะครับ อันนี้เราก็จะไปตัดได้เยอะนะฮะไปตัดสามตัวตรงได้เยอะนะฮะปีหกสามนะครับ ปีหกสองก่อนนะฮะปีหกสองตั้งงวดเก้าสิบเจ็ดถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ไม่ผิดเลยนะครับ ปีหกสามก็ต้องเอางวดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ไปดูตรงนี้นะ ผมกันไว้นะ ร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับออกเจ็ดเจ็ดสี่นะมันก็มีเลขเจ็ด ร้อยยี่สิบสองออกสองสองเจ็ดก็มีเลขเจ็ด ร้อยยี่สิบสาม งวดสุดท้ายออกสี่ศูนย์สามนะครับ แล้วก็ร้อยยี่สิบสี่ออก ร้อยยี่สิบสี่ออก เก้าสามแปดนะฮะเก้าสามแปด ร้อยยี่สิบห้า อ่ะไปไหน ร้อยยี่สิบห้า ออกสี่หกหกซึ่งเป็นงวดสุดท้ายนะฮะ งวด สิบหกมีนาคมนะครับหนึ่งเมษาออกไม่ได้นะครับ เลื่อนไปสองพฤษภาสองพฤษภาก็ออกไม่ได้นะครับเลื่อนมาสิบหกพฤษภาก็ใช้ตัวนี้นะฮะสิบหกพฤษภาใช้ตัวนี้ เอ่อเวลามันเปลี่ยนไปไอ้นี่ไม่เกี่ยวนะฮะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เพราะนั้นข้างบน งวดนี้จะมีเลขเลขคู่อ่ามันจะมีเลขคู่ซึ่งมันไม่ผิดเลยแล้วงวดนี้ก็คือไม่น่าจะผิดสามตัวนะ อันนี้ผม มาเลข อันนี้มันห้าตัวนะฮะศูนย์ สอง สี่ หก แปดเป็นเลขคู่อันนี้ผมจะนำไปชนกับสูตรแปดตัวอีกชุดหนึ่งซึ่งร้อยสิบหน่วยก็ไม่ผิดเลยเหมือนกันนะครับ เมื่อไปชนกันแล้วตัวเลขมันจะเหลือน้อยลงนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนิดนึงอ่ามาดูนี่ดูนี่ นะ อันนี้ก็เรียกไม่ผิดนะครับ แต่มันมาหลักร้อยบ้างหลักสิบบ้างหลักหน่วยบ้างนะครับ <coughs> ก็จะเหลือสี่ตัวนะฮะเหลือสี่ตัว อันนี้มันหลุดนะฮะเลือกศูนย์ไปอยู่ตัวที่ห้าถ้าเราใช้สี่ตัวมันหลุด อันนี้ต้องการให้ใช้น้อยลงนะเพื่อให้เคลียร์น้อยลงนะครับแล้วก็จะใช้สี่ตัวนะครับ เอาไปวิ่งเอาไปปักหลักก็ได้นะ ชุดนี้ชุดแปดตัวนี้ก็ไม่ผิดเลยร้อยสิบหน่วยนะฮะ แต่ที่มันผิดชนกับคู่คี่นี้ก็เนื่องจากว่า เลขที่เด่นของมันคือหนึ่งสามห้าใช่ไหมเลขเก้ามันอยู่ก็หลุด หลุดหลุด หลุดสี่ตัวนะครับหลุดสี่ตัวไปอยู่ตัวที่ห้า ถ้าใช้หมดไม่ผิดแน่ก็คือระบบคู่คี่ นี่เราต้องการให้ใช้สี่ตัวนะเอามาเคลียร์ ครับ อันนี้ก็สูตรก็ยังอยู่นะอยู่ตัวที่ห้า ปีหกสองนะครับ เก้าสิบหกปีหกหนึ่งนะปีหกสองเลยนะปีหกสอง เก้าสิบเจ็ดเก้าเจ็ดไปอยู่ตัวที่ห้าเหมือนกันนะฮะ แต่เราจะใช้สี่ตัวเพื่อจะทำหวยให้น้อยลงนะฮะ ใน อันนี้ก็ไปอยู่ตัวที่ห้าใช้สี่ตัวก็ผิด นะ เอ่อผมจะเน้นไปที่ชุดโต๊ดนะฮะ โอกาสถูก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจก็โทรมาสอบถามนะ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด แปด ศูนย์ ในงวดหนึ่งร้อยยี่สิบหกในที่จริงมันงวดหนึ่งเมษายนนะ แต่เนื่องจากเขาเลื่อนไปแล้วสอง สิบ สองพฤษภาก็ออกไม่ได้ก็สิบออกออกสิบหกพฤษภาก็คือจะถึงอีกสิบเอ็ดวันเนี่ยฮะวันนี้วันที่หกนะอีกสิบวันนะครับ ร้อยยี่สิบหกมันมีเลขคี่นะ มีเลขคี่หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าจะต้องมีตัวนะ อันนี้เพื่อให้น้อยลงอีกผมเอาไปชนอีกสูตรนึงอีกอีกนะฮะมาดู สูตรนี้ ใช้สามตัวเป็นตัววิ่งนะฮะ แล้วก็ค่อยๆบีบให้มันน้อยลงนะฮะ ใช้ถ้าใช้วิ่งใช้วิ่งสองตัวหน้านะ อ่าที่แถวสี่เนี่ยนะ ถ้าใช้เคลียร์นะใช้เคลียร์ใช้สักสามตัวเมื่อกี้สี่ตัวก็ยังเยอะไปนะ ถ้าเอาถ้าเอาเลขสองตัวไปเคลียร์ร้อยสิบหน่วยนี่ ชุดโต๊ดจะเหลือไม่กี่ชุดนะฮะสี่สิบห้าสิบชุดสามารถเล่นได้เพราะว่าใน ในเว็บไซต์นี่มันจ่ายต้องร้อยห้าสิบบาทชุดโต๊ดผมจะเน้นชุดโต๊ดเพราะมันจ่ายเยอะนะ สองตัวนี่จ่ายน้อยนะฮะ ไม่คุ้มการลงทุนจ่ายร้อยห้าสิบที่ถ้าเราทำชุดโต๊ดสักห้าเจ็ดสิบตัวเนี่ยมันครึ่งต่อครึ่งนะ จ่ายร้อยห้าสิบครึ่งต่อครึ่ง อันนี้ถ้าใช้สองตัวนี่ตัววิ่งนี่ผิดนะฮะ ถ้าใช้ตัวเคลียร์ผมจะใช้สามตัวทำชุดโต๊ดนะ เพราะนั้นตัววิ่งนี่จะเห็นว่านี่มีผิดงวดที่สิบงวดหนึ่งผมวงกลมไว้นะ อ่าไปวิ่งร้อยสิบหน่วยเหตุที่ให้วิ่งเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่รู้จะมาร้อยหรือมาสิบหรือหน่วยเราจะไปทำสิบหน่วยไม่ได้นะ แต่ส่วนมากก็มาสิบหน่วยนะอย่างเช่นศูนย์ก็หกเนี่ยหนึ่งเนี่ย อันนี้ผิดนะฮะตัววิ่งผิดมาอยู่ตัวที่ห้าที่สี่ ตัววิ่งถูกอ่าปีห้าแปดนี่ ผิดสองครั้งนะฮะตัววิ่งนะ ที่จะลงไปให้ดูแล้วอย่างปีห้าเก้านะครับ หนึ่งกับเจ็ดวิ่งถูกนะถูก มางวดที่ยี่สิบเจ็ดผิดนะฮะ ไปอยู่ตัวที่สี่นะฮะ เคลียร์ก็ผิดนะฮะผมใช้สามตัวเคลียร์นะฮะ งวดสามสิบวิ่งผิดนะไปอยู่ตัวที่สามตัวเคลียร์ถูก มาวิ่งถูกแล้วก็ตัวนี้วิ่งผิดสองกับหกไปอยู่ตัวที่สามนะครับ จะใช้สองตัวหน้าเป็นตัววิ่งนะครับ คนชอบวิ่งนะฮะคนชอบออกกำลังกาย เออก็มันจะถูกมากกว่าผิดนะถูกเยอะกว่า ผมได้เรียนให้ทราบแล้วว่าไอ้สูตรหวย รัฐบาลไทยเรามีสูตรที่ดีเยอะแยะมากนะฮะ เอ่อที่จริงว่าที่จริงแล้ว ตัวสูตรเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือ เครื่องมือ guideline เครื่องมือนำทางเส้นที่หนึ่งนะเลขเลขที่ออกมันไม่เกี่ยวกับสูตรหรอกครับ แต่ในเมื่อสูตรนี้มัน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 ออกตามสูตรดีเราก็นำมาใช้นะฮะ งวดสี่สิบเก้านะครับ ถ้าเป็น ห้าเจ็ดห้าห้าแปดห้าเก้าหกศูนย์นะฮะปีหกศูนย์ ถูกวิ่งสองตัวเลยนะสองตัวนี่ นี่วิ่งหนึ่งนะฮะนี่วิ่งวิ่งมางวดห้าสิบหกวิ่งผิด แต่ถูกตัวเคลียร์นะตัวที่สาม มาหกสิบเจ็ดผิดหมดเลยนะฮะเคลียร์ก็ผิดวิ่งก็ผิด ก็ถูกเยอะนะฮะนี่วิ่งสองตัวเลยฮะหลักร้อยกับหลักหน่วย อ่านี่ดูหลักร้อยนะอันนี้ดูหลักร้อยเหมือนกันนี่อยู่หลักร้อยเหมือนกันนะฮะ นี่อยู่หลักสิบนะฮะเลขหนึ่ง นี่ผิดนะฮะถูกตัวเคลียร์นะครับเราจะใช้สามตัวไปเคลียร์ชุดโต๊ดนะครับ นี่ถูกสองตัวเลยนะครับสิบหน่วยด้วยนะฮะ อันนี้ถูกหลักร้อยนะครับ งวดหกหกผิดนะครับ ออกหนึ่งสี่เจ็ดนะฮะผิด งวดนี้ถูกเลขสี่ฮะถูกเลขเจ็ดหลักร้อย ถูกหลักร้อยหลักหน่วยนะฮะ งวดเจ็ดสิบนี่ถูกหลักร้อยหลักสิบงวดที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะถูกหลักหน่วย เจ็ดสิบสองร้อยกับหน่วยนะฮะ ในปีนี้ก็ผิดไปหนึ่งงวดตัววิ่งพูดเฉพาะตัววิ่งนะหนึ่งงวด สอง อ่าหลดน้อยนะเราจะไปในปี หกสองนะฮะหกสอง อ่าเริ่มมาก็ผิดถี่เลยนะฮะมาอยู่ตัวเคลียร์นะครับนี่อยู่ตัวเคลียร์ ตรงนี้ถูกหนึ่งนะฮะนี่ผิดนะฮะไปอยู่ตัวเคลียร์ นี่ถูกหลักร้อยหลักสิบนะฮะเป็นเลขตัวเดียวกัน เจ็ดแปดผิดเจ็ดเก้าผิดนะครับไปอยู่ตัวเคลียร์หมดนะฮะเอาสามแถวนี้ไม่ผิดเลยนะ ที่มีผิดสามสี่แถวอยู่สามแถวอยู่มันไม่กี่งวดเองนะ สามสี่งวดมั้งนะ นี่ก็วิ่งถูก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  น่ารวยนะ นี่เรามาทำให้ดูย้อนหลังเนี่ยมันมันก็ดูแล้วมันรวย เดินหน้ามันก็เราใช้มาหลายงวดแล้วฮะที่จริงเดินหน้ามันก็โอเคนะฮะ เก้าสิบหกนะฮะ ต่อไปในปีหกสองนะเก้าสิบเจ็ดถึงร้อยยี่สิบนะครับ ถูกนี่ฮะถูกวิ่งถูกวิ่งถูกวิ่งมีสองตัวเลยครับนี่ ตัวเดียวนะฮะนี่เลขเจ็ดนะครับ นี่สองตัวเอ๊ะเลขตัวเดียวนะเลขสาม อันนี้ผิดไปอยู่ตัวเคลียร์นะฮะตัวที่สาม นี่ถูกวิ่งนะฮะถูกวิ่งนี่ผิดนะครับไปอยู่ตัวที่สามตัวเคลียร์เหมือนกันนะครับ ร้อยแปดถูกหลักสิบร้อยเก้าหลักหน่วยนะฮะร้อยสิบหลักหน่วย ร้อยสิบเอ็ดหลักหน่วยร้อยสิบสองหลักร้อยหลักหน่วยร้อยสิบสามหลักร้อยร้อยสิบสี่หลักหน่วย ร้อยสิบห้าหลักร้อยร้อยสิบหก หลักสิบร้อยสิบเจ็ดนะฮะหลักหน่วย พัดลมร้อยสิบแปดผิดนะฮะ เคลียร์ก็ผิดนะไปอยู่ตัวที่สี่ถ้าใช้ทั้งหมดนะ ผิดสองงวดนะครับ ร้อยสิบเก้า ร้อยสิบแปดร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบมาเข้านะฮะ ก็ตัววิ่งก็ผิดหนึ่งสอง สี่งวดนะผิดสี่งวดนะครับ อันนี้ให้ดูในปีหกสามนะครับเริ่มร้อยยี่ เริ่ม เมื่อกี้ร้อยยี่สิบเนี่ยเริ่มร้อยยี่สิบเอ็ดนะร้อยยี่สิบเอ็ด อ่ามาก็ไม่ผิดเลยนะ ถึงงวดที่แล้วนะครับงวดสิบหกมีนาคมนะครับออกสี่สี่หกก็ถูก เพราะงั้นงวดงวดงวดที่จะถึงเนี่ยสิบหกมีพฤษภาคมนะฮะ ก็ถ้าคนชอบวิ่งนะครับชอบออกกำลังกายก็ให้วิ่งหนึ่งกับเจ็ดนะฮะ แต่ผมจะใช้หนึ่งเจ็ดห้านี่ไปเคลียร์ทำชุดโต๊ดนะครับทำชุดโต๊ด โอเคนะครับอันนี้เป็นเริ่ม คลิป แรกสำหรับมันไม่ใช่คลิปแรกอะ่ะมันมันงวดนี้เป็นคลิปที่ยี่สิบแล้วรวมทั้งฮานงฮานอยด้วยนะฮะ อันนี้ก็เข้าสู่โหมดหวยรัฐบาลแล้วครับ หน่วยหวยรัฐบาลนี่ผมสามารถเล่นหนักได้เนื่องจากว่าเรามีสูตรดีแต่หวยฮานอยเนี่ยมันมันเราเพิ่งเก็บข้อมูลนะ เก็บข้อมูล มันก็เลยไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับสูตรก็ไม่มีดีๆนะอันนี้เราทำสูตรดีเยอะถ้าท่านติดตาม บ้านหวย Channel อยู่นะครับก็คงจะ คงจะรู้คงจะเข้าใจนะครับ ใครที่ชอบก็ช่วยกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดไลค์ กดไลค์คือกดถูกใจ กดแชร์แชร์ไปให้เพื่อนของท่านนะครับแชร์ไปยังไทม์ไลน์นะอย่าไปแชร์ในกลุ่มคนอื่นเขาเดี๋ยวเขาว่าเอานะฮะ เขามีข้อห้ามเขา ครับแต่เขาไม่ว่าก็ไม่เป็นไรเผยแพร่ไปนะครับ ถ้าเราแชร์ไปที่ไทม์ไลน์ของท่านเพื่อนของที่เป็นเพื่อนของท่านทาง Facebook ก็จะมองเห็นเนาะ โอเคนะครับถ้าชอบวิ่งก็วิ่งข้างบนหนึ่งกับเจ็ดเพราะว่าเราไม่รู้มันจะมาหลักร้อยหรือหลักสิบหรือหลักหน่วยนะครับ แต่ถ้าวิ่งสามตัวนี่มันมันมันไม่ได้กำไรฮะแต่ในเว็บบางทีเขาจ่าย สามจุดสอง ฮะมันไม่จ่ายสามบาทมันจ่าย สามจุดสอง บาทนะ อ่า โอเคครับ ก็ ขอให้ทุกคนโชคดีฮะผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปนะครับด้วยกันนะครับ ถึงแม้จะลำบากลำบนหน่อยก็ต้องอดทนนะเราต้องทนอยู่นะครับ ครับเพื่อนผมนี่ก็แย่เลยนะ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในวันที่สิบหกนี้นะฮะถ้าซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะครับตอนนี้หนึ่งก็แบ่งกันบ้าง ผมนี่อุดหนุนลอตเตอรี่มาตลอดชีวิตเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มราชการมาแล้วก็จนเกษียณแล้วก็ โอ้โหซื้อทุกงวดงวดละเยอะๆด้วยดิหวังถูกแต่มันไม่เคยถูกเลยเท่ากับเราไม่มีบุญมั้งนะ บางคนเขาบอกว่าเราไม่ได้สร้างบุญไว้ในชาติก่อน มันก็เลยไม่ถูกนะครับ ไม่รู้ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งตอนนี้ไม่รู้จะถูกกี่ล้านนะหกล้าน รู้จะคุ้มที่เล่นไหมเปล่าคือผมซื้อลอตเตอรี่มากนะบาง ไอ้สมัยที่ออก ที่มาทีหลังที่ว่าใช้เลข สี่สองตัวหน้าเนี่ยฮะสองตัวสามตัวหน้าเนี่ยผมยกเล่มมาต้องหลายเล่มนะเขาไม่เคยถูกนะถูกตอนสองตัวอย่างเดียวสามตัวยังไม่ยอมถูกเลยฮะ หวังจะถูกตัวหน้านะฮะถ้าถูกสามตัวหน้าเนี่ยมันได้ร้อยใบนะตอนนั้นยกเล่มเนี่ยนะ ร้อยใบก็สี่แสนนะมันก็ไม่ได้ทักที ก็ โดนถล่ม ถ้าเอาลอตเตอรี่มาแปะฝาบ้านหมดเต็มไปสองบ้านสองหลังสามหลังนะไม่รู้กี่หมด ก็ลอตเตอรี่ไปกี่ล้านตลอดชีวิตผ่านมานะถูกวันที่หนึ่งก็คงไม่คุ้มกันเนาะ โอเคนะครับขอให้ทุกคนมีโชคนะครับสวัสดีครับ